สีสุภมังคเลิศลำสิทธิเดชลือซานาถูพระธรรมปไตยแก้วขอสวัสดีน้อมในธรรมพุทธบาท ผู้ข้าขอกลมกราบเก่าผู้โทษเจ้าผู้สั่งสอน เพื่อความเจริญก้าวหน้าและผาสุก ขอทุกท่านจงสดับรับคาถาเพื่อนำไปปฏิบัติหัตจัญญา ตามสมควรแก่เวลาและนาที นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะระโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติ มาต้องเอาเสียงเอ็กโคนะ นมัตถุรัตนตยสะ ขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้ จนถึงทุกวันนี้ ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชน ผู้ที่ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งหญิงทั้งชายเพื่อความสะดวกสบายก็เอามาลงด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้1 ชั่วโมงต่อแต่นี้ไป อาตมาภาพจะได้นำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจ ชี้ความเป็นไปของชีวิตให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง นำไปคิดนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน สืบเนื่องจากวันนี้เราท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน ในการที่จะมาร่วมงานทำบุญฉลองอัฐิเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ ผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากไปซึ่งก็มีคุณพ่อโฮม บุตรวิเศษ คุณแม่สาบุตรวิเศษ ผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากไปซึ่งก็มีคณะเจ้าภาพ ผู้ประกอบไปด้วย รองนายกบุญมีแม่เดือนบุญ คุณแม่ติ๋วคุณพ่อไพลอตสุขแสง บุตรสาวแล้วก็บุตรเขย อ๋ออยู่พี่น้อง คุณแม่ทองใสผอ.วิมลแสงหัวช้างบุตรสาวบุตรเขย นางอยู่ใส นึกว่าอยู่หลังครัว คุณพ่อบุญร่วมคุณแม่บุญรักบุญกับบุญเลยตอนนั้นยมนะบุตรวิเศษบุตรชายบุตรสะใภ้ บุตรวิเศษ พร้อมด้วยญาติ พี่น้องลูกหลานทุกคนก็ได้ร่วมกันตั้งกองการกุศลเพื่อที่จะทำบุญอุทิศให้อุทิศหา ผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากไป ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทางเจ้าภาพ กับญาติโยมชาวบ้านของเราทุกท่านทุกคน ที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาฟังเทศน์คักๆระวังมานี้ มาเห็นภาพบรรยากาศแล้วก็น่าอนุโมทนา ใส่เสื้อสีขาวมาฟังเทศน์ บ่ขาวแต่เสื้อหัวก็ขาวผอมนะโยมเนาะ ผู้ลางคนก็มีลูกมีหลานมานอนมาแอวนำก็มี ก็เห็นแล้วก็น่าอนุโมทนาบุญโดยเฉพาะชาวพุทธของเรานี่หายใจเข้าก็บุญหายใจออกก็บุญอยู่แล้ว คนโบราณเพิ่นจะถึงสิท่วมแหล่แหล่งขาดแบ่งบ่สมบูรณ์ ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเพิ่นว่า เอาความดีเป็นลิ่มสลักใจคงทีสามัคคีกันไว้อย่าไล่ถิ่มหีดข้อง โดยเฉพาะชาวพุทธของเราเนี่ยจะถือคติอยู่ที่ว่า ให้ทานก่อนกิน สมาทานศีลก่อนไปแล้วก็ทำจิตทำใจก่อนหลับก่อนนอน ผู้ขาดีใจตั้งแต่ก่อนสิขึ้นธรรมาสน์ล่ะเห็นแม่เจ้าภาพมันอู้ผู้ขาฟังพระอาจารย์จนโทรศัพท์ห่างสามเครื่องแล้วล่ะวะ โอ้คือสิฟังผักฟังแน่แต่ฟังไปนำเอาฝาดดินไปนำบ่ไหววะ ฟังจงห่างมายอมเนาะคนกะห่างโทรศัพท์กะห่างมายอมเนาะ พระกะห่างพร้อมนะโยมมันก็มีหายใจเข้ากับบุญหายใจออกกับบุญโดยเฉพาะเพิ่นถือคติที่ว่าให้ทานก่อนกิน สมาทานศีลก่อนไปแล้วก็ทำจิตทำใจก่อนหลับก่อนนอน ให้ท่านก่อนกินคือจังใดโยมผู้ขาเป็นเด็กน้อย อยู่กับได้ ก่อนที่สิไปโรงเรียนก็สิไปเปิดหม้อข้าวกินก่อนยายเราก็สิด่ามึงอย่าฝ่าวกินแล้วบักลาแล้ววะ มึงไปกินก่อนพระมึงเป็นเปรตได้แล้ววะมากินข้าวซื่อๆก็เป็นเปรตได้ไว้ผู้ขาว่า ยังสิเป็นง่ายคักแท้ไปวะ หรือแม้แต่วันไหนรีบมาก ย่านบ่ทันโรงเรียน ถ้ามึงฝ่าวหลายมึงก็ตักไว้กูถ้วยหน่อยนึง มึงจะคอยไปกินแล้ววะกูเสียไว้ใส่บาตรให้พระ ถ้ามึงไปกินก่อนพระมึงเป็นเปรตได้แล้ววะ นี่คือคนสมัยก่อนเนี่ยท่านจะเอาข้าวปากหม้อนี่ถวายพระก่อน แถวนี้เป็นจังสันบ่ย่อม เมื่อว่ากินก่อนพระ ส่วนมากก็สิใส่บาตรพระปันตินโยมเนาะเพราะเราถือคติที่ว่า ถ้าเขาได้กินเศษสลอเมื่อว่าเขาได้กินของต่อจากพระนี่ มันจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแล้วก็แก่ครอบครัว ฉะนั้นมันจึงมีบุญอีหยังหลายต่อหลายบุญที่เกิดขึ้น บ่ว่าสิเป็นบุญกลุ่มเขาใหญ่ก็ตาม บุญเขาจีก็ตามแถวบ้านเฮามีบ่โยม มีอยู่เนาะ หลังจากเซ็ตเขาเซ็ตน้ำเสร็จแล้วเพิ่นก็สินิยมในการที่สิเอาเขานี่ไปถวายวัดก่อน ไปถวายพระก่อน พอเฮาถือคติที่ว่าถ้าได้กินของต่อจากพระนี่มันสิเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเฮา ฉะนั้นเพิ่นจะให้ทานก่อนกิน ประการต่อมาสมาทานศีลก่อนไป โยม เฮาสังเกตเห็นบ่เฮาสิฟังเทศน์ก็ตาม สิถวายทานก็ตาม สิเฮ็ดบุญอีหยังก็ตาม เป็นหยังเพิ่นจะเฮาสมาทานศีลก่อนโยม ผู้ใดตอบได้ให้1,000หมดเวลา บ่ทันได้ตอบสำนักพอเนาะ โอ้อยากเสียเงินบ่วะพวกเราคนเราเห็นแต่ว่ามาไกลก็อยากเสียเงินไปเพิ่นว่า โยมเป็นหยังเพิ่นจะเฮาสมาทานศีลก่อน นะ เพราะเพิ่นว่าการที่จะได้บุญมากไม่ได้บุญมากเนี่ยเพิ่นให้เมืองสามอย่างเป็นองค์ประกอบนะ หนึ่งก็คือวัตถุทานบริสุทธิ์ สองผู้ให้บริสุทธิ์ สามถวายกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญนี่สิได้บุญมหาศาล วัตถุทานบริสุทธิ์ก็คือของที่เราจะทำบุญหามาด้วยความบริสุทธิ์ บ่ได้ไปลักบ่ได้ไปปล้นบ่ได้ไปขโมยบ่ได้ไปโกงกินผู้ใดมา คือเจ้าภาพมื้อนี้นะเพิ่นก็ได้น้อมจตุปัจจัยไทยธรรมที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงหามาด้วยความบริสุทธิ์นี่แหละตั้งเป็นกองบุญอุทิศเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เป็นพ่อกับแม่ท่าน นี่คือวัตถุทานบริสุทธิ์ สองผู้ให้บริสุทธิ์ก่อนหน้านี้เราอาจจะผิดศีลผิดธรรมข้อใดข้อหนึ่งศีลของเราอาจสิด่างพร้อย ฉะนั้นก่อนที่สิเฮ็ดบุญเป็นจังนิยมในการที่สิเฮาสมาทานศีลก่อนเพื่อเป็นการปรับกายของเราให้บริสุทธิ์ ต่างจากการที่เราไม่ได้สมาทานแล้วเราก็ทำบุญนะโยมนะถ้าเราได้สมาทานศีลก่อนเราจึงคอยกล่าวคำทำบุญนี่โยมเฮาสิได้บุญหลายกว่า ฉะนั้นเพิ่นจึงว่าให้เฮาสมาทานศีลก่อนไปก็คือวัตถุทานบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์แล้ว สามถวายกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอีกก็สิได้บุญมหาศาล โยมเป็นอย่างคนเฮาจึงนิยมในการที่สิเฮ็ดบุญกับพระสงฆ์ ถามว่าเฮ็ดบุญกับสัตว์อื่นกับคนอื่นนี่มันได้บุญบ่ก็ได้คือกัน แต่อานิสงส์นี่มันต่างกันได้ อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเอาไว้บ่แม่นอาตมาภาพบอกเองนะพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานเป็นร้อยครั้งก็ยังสู้ให้กับมนุษย์ผู้ไม่มีศีลเพียงแค่ครั้งเดียวไม่ได้ นี่อานิสงส์มันต่างกันจังสิให้ทานกับมนุษย์ผู้ไม่มีศีลเป็นร้อยครั้งก็ยังสู้ให้กับศีลห้าเพียงแค่ครั้งเดียวไม่ได้ ให้ศีลห้าเป็นร้อยครั้งก็ยังสู้ให้กับศีลแปดเพียงแค่ครั้งเดียวไม่ได้ไล่ไปศีล10ศีล227ขอไปถึงพระพุทธเจ้าคนแหละ ฉะนั้นคนเฮาจึงนิยมในการที่จะให้ทานหรือว่าทำบุญกับพระสงฆ์ เพราะพระสงฆ์นี่ท่านเป็นเนื้อนาบุญ เปรียบเสมือนกับเฮาหว่านข้าวไปในนาที่มันดีนั่นแหละโยมนาที่มันอุดมสมบูรณ์มีน้ำ มีปุ๋ย ข้าวเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตให้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย บุญก็เหมือนกันโยมถ้าเราทำไปกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญผู้ที่มีศีลหลายกว่าเฮายิ่งท่านบริสุทธิ์มากเท่าไหร่บุญกุศลนี่มันก็จะเกิดขึ้นกับเรามากเท่านั้น ฉะนั้นคนเฮาจึงนิยมในการที่จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามจังหวัดเพื่อที่จะไปทำบุญกับหลวงปู่นั่นครูบานี่ นี่เพิ่นจะว่า ถวายกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ก็สิได้บุญมหาศาล เพิ่นให้เฮาสามารถท่านศีลก่อนไป และประการต่อมาเนี่ยทำจิตทำใจก่อนหลับก่อนนอน คนโบราณอีสานนี่ก่อนหลับก่อนนอนเพิ่นก็สิไหว้พระสวดมนต์ ผู้ขาอยู่กับยายบักลามึงไหว้พระสวดมนต์เด้อเราว่า มึงบ่ไหว้พระสวดมนต์ระวังผีกองกอยจับมึงไปอยู่นำได้เราว่า แต่ว่ามันเป็นโตจังไดเนาะผีกองกอยผู้ขาเขาบ่เคยเห็นพอเตือแต่ก็ยานก็ต้องไหว้พระสวดมนต์นี่มันเป็นกุศโลบายของคนเฒ่าคนแก่ที่ท่านอยากให้ลูกให้หลานได้ไหว้พระสวดมนต์ บักลามึงบ่ไหว้พระสวดมนต์ระวังแมวโพงกินตับมึงได้เราว่า อาตมาภาพอย่างก็ต้องไหว้พระตั้งแต่น้อยที่โยมก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์ทุกคืนเลย จนติดเป็นนิสัยจนบวชมานี่แหละโยม ก็ทำวัดสวดมนต์ก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนอยู่เป็นประจำ ฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่คนโบราณเนี่ยท่านจะถือหลักอยู่แบบนี้โยม ท่านจะถือตามฮีตตามคองโบราณทุกวันพระวันศีลนี่ผัวกับเมียเพิ่นก็สิบ่ให้นอนในกัน ถ้านอนในกันลูกออกมาสิดื้อมันสิมึนมันสิบอกบ่ได้ แต่คนลูกมวยเนี่ยมันบ่เลือกวันพระวันศีลนะโยมเนาะ คิดอยากสินอนมันก็นอนติ พอลูกออกมาก็เลยดื้อเลยมึน ไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนนะว่านอนสอนง่าย เว้ายังก็ตามนั่นแต่เด็กหน่อยสมัยใหม่ถูกเหมือนโยมหัวแข็ง บอกบ่ได้สอนบ่ได้อย่ามาหาสอนข่อยได้เจ้าจบแค่ป.4 ข่อยจบปริญญาโทพุ่นมันว่าเจ้าสิมาหูยังซ้ำข่อยมันว่า นี่หัวแข็ง แรงน้ำใจ บ่มีน้ำใจ อกตัญญูไม่มีความกตัญญูแล้วก็อยู่กับพ่อแม่อย่างโจรนี่เด็กทุกวันนี้ คือคนสมัยก่อนท่านจะถือตามฮีตตามคองหรือแม้กระทั่งทุกวันพระวันศีลเนี่ย ผู้เป็นเมียนี่ก็สิเก็บดอกไม้สมมาผัว ผัวก็สิอวยพรให้ก็สิอยู่กินกันยังมีความสุขบ่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ถูกมือมีบ่โยมมีแต่ตีนกูสิทางให้มันเพิ่นว่า เรื่องหยังกูสิไปไหวมันเพิ่นว่ามันต้องมาไหวกูพี่แม่เพิ่น สมัยก่อนนี่มันเป็นแบบนั้นจริงๆโยม สามีนี่เป็นช้างเท้าหน้า ส่วนภรรยานี่เป็นช้างเท้าหลังสามีนี่เป็นหัวหน้าครอบครัวในสมัยก่อน ต้องออกไปหางานหาเงินเพื่อที่จะมาเลี้ยง ลูกเพื่อที่จะมาเลี้ยงภรรยา ฉะนั้นลูกกับภรรยาจะให้ความเคารพบอกไปขวาก็ไปขวาไปซ้ายก็ไปซ้าย แต่ทุกวันนี้เนี่ยสิทธิเท่าเทียมกันแม่ยิ่งก็เป็นสร้างเท้าหน้าร้าย เลือกตั้งกันแต่ละเทือพิษกันเคิงหมู่บ้าน แม้กระทั่งพระอยู่วัดยังถือหางเหล็กโยม อันฟังบ่ได้เป็นประกาศเลยนำตั้งแต่เมื่อนี้กูบอกเขาวัดเด้อสูเพิ่นว่าให้อีฟังที่มันเป็นปุ่นเข้าวัดเพิ่นว่าบ้า เลือกก็บ่ได้เลือกนำยังสิให้มายากนำอยู่เนาะโยมเนาะ ว่าขาเลือกตนผู้ใหญ่บ้านผู้ขาดองโยมแม่ยิ่ง เวลามีงานแต่ละเตือก็มีแต่ยิ่งแม่ยิ่งที่มาหามเต็นหามโตะอย่าจื้ออยากเป็นผู้ใหญ่ไปว่า อันผู้ชายเขาก็บอกเขาที่โยม ฉะนั้นเกิดเป็นชาวพุทธมีโอกาสพบพระพุทธศาสนานี่เพิ่นจังให้เฮาได้เฮ็ดหาบุญ อาตมาภาพเสื่อมั่นว่าโยมที่นั่งอยู่นี่เฮ็ดคบกันทั้งหาบุญแล้วเนี่ย โดยเฉพาะคนโบราณเพิ่นว่าบุญบุญนี่พระมุนีเพิ่นกล่าวสอนให้พวกเฮาพี่น้องตองหูดอกแตงต่าง หวังให้เฮาได้ข้ามถึงฝั่งพระนิพพานให้มีท่านรักษาศีลหินตองข้องแก้ว ให้มีแววว่องไวกระทำไปให้ถือปองเดินตามข้องพุทธเจ้าองค์เงานอพุทโธ ใส่ไปทั้งทำบุญทำบุญตกแต่งแปลงวิมานสันฝ่าข้าวหนาบักหาตายพนะ บุญบาปหายบ่มีผู้ใดส่องเห็นโตเพราะโมโหอวิชชามาปิดบังบ่เห็นแจ้งเกิดเป็นชาวพุทธมีโอกาสพบพระพุทธศาสนาเนี่ยเพิ่นให้เฮาได้เฮ็ดหาบุญ ผู้ลางคนบ่แม่นสิมาหาบ่งวดหน้าเพิ่นว่า มันมาแล้วงวดนี้เนาะโยมเนาะฮ่าฮ่าแม่นบ่ ห้าบุญนี่มีบุญอะไรบ้างโยม หนึ่งก็คือบุญประจำวัน สองก็คือบุญประจำอาทิตย์ สามก็คือบุญประจำเดือน สี่ก็คือบุญประจำปีและห้าบุญกรณีพิเศษ นี่ห้าบุญที่ผู้ข่าวว่านี่โยมเฮ็ดคบกันทั้งหาเลยแหละอาตมาภาพว่า โดยเฉพาะบุญประจำวัน บุญประจำวันคือบุญอย่างโยม ฮัลโหล โอ้เพิ่นนิมนต์มาเทศน์เพิ่นนิมนต์มาถามนะโยมเนาะ พระองค์นี้ก็จะแม่นบ่ฮู้ความไปเพิ่นว่าเทศน์ก็เทศน์ไปเป็นหยังจังสิมาถามเฮ็ดหยังเพิ่นว่าให้ถามแหน่เห็นแต่ว่าก็ได้ เห็นบ่เฮาไปฟังลำขอเสียงหน่อยครับหมู่เฮาก็สิหิวนั่นแหละโยม ฟังเทศน์พระถามก็ต้องตอบได้เพราะพระต้องการคำตอบภายในชาตินี้นะโยมนะ ฉะนั้นบุญประจำวันก็คือทำบุญใส่บาตรนั่นแหละโยม ก็เลยบ่ตอบนะโยมแม่เนาะ บุญประจำวันก็คือทำบุญใส่บาตร พระสงฆ์นั่นก็จะออกรับบิณฑบาตเปิดโอกาสให้โยมได้ทำบุญ ใส่ในบ่บาตรนี่โยมใส่ในบ่ ใส่อยู่เนาะโยมเนาะ ถูกเสาเลยเนาะผู้ลางคนกับตัวหอดพระเด้ พอตั้งแต่พระไปบิณฑบาตก็ม่อนก็ได้ขน้อยเขาว่าท่านได้หุงเพิ่นว่า เมื่อต่อมาก็ม่อนก็ได้ขน้อยเริ่มเสียปากเพิ่นว่าเมื่อต่อมาพอตั้งแต่อาปากเสียว่าหลวงพ่อเว้าดักเลยข้าวสารก็เอาแล้ววะ แต่มันหุงยากปานนั้นก็สิไปหุงกินเองแล้วบ่ อ่ะคือสิขี้คร้านกับแต่เนาะโยมเนาะคือบ่จูงหมูไปแล้วรถนี่หลวงพ่อขากินเองรถผู้ขาบ่มีเวลาคือจังบ่ว่าสิฟ้าวไปเฮ็ดงานคือบ่ว่า ดังนั้นบุญประจำวันก็คือทำบุญใส่บาตร พระสงฆ์นั่นก็จะออกรับบิณฑบาตเปิดโอกาสให้โยมได้ทำบุญนั่นแหละ เนี่ยสอบถามโยมแม่ก่อนที่สิขึ้นธรรมาสน์บ้านเฮานี่มีจักวัดสองวัดเพิ่นว่าวัดหนึ่งนี่มีองค์หนึ่งเนาะวัดหน้าบ่ อ๋อครับสวนธรรมเนาะอีกวัดหนึ่งก็เป็นวัดบ้านเนาะ นี่ บุญประจำวันก็คือทำบุญใส่บาตรนั่นแหละ สองก็คือบุญประจำอาทิตย์ บุญประจำอาทิตย์คือบุญหยังโยม ก็คือวันพระนั่นเองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็จะมีวันพระอยู่วันหนึ่ง เปิดโอกาสให้โยมได้เข้าวัดฟังธรรมรักษาศีล เขาในบ่โยมวัดนี่เขาในบ่ เขาอยู่เนาะโยมเนาะ เขาไปเห็นหยังโยม เขาวัดเขาไปเห็นหยัง ไปทำบุญเนาะตอบดีไปถามพูนอยู่ทางอำเภอห้วยเม็กวังเทียงนี่ไปเทศงานบุญอุทิศคือกันเขาวัดเขาไปหยังโยมไปตัดไม้แล้ววะว่าไปหลักใหม่หลวงพ่อขอทานบ่ไปวะ เข้าวัดก็ต้องไปทำบุญเนาะโยมเนาะแต่คนทุกวันนี้ก็ประมาท นี่ทราบข่าวจากโยมแม่นี่ไปจำศีลอยู่วัดก็อาศัยธรรมะพระอาจารย์เนี่ยเปิดไปนั่มแล้ววะฟังไปนั่มจังได้นอนรับนี่คือแม่เจ้าภาพเราฟังจนโทรศัพท์ห่างสามเครื่องแล้วเราวะโอ้ฟังขักฟังแน่ มันตกบอกมันห่างโยม มันลดมือเราอะ ถ้าแต่ฟังหลายพระอาจารย์เราเสียงหย่อนหย่อนย่นย่นเย็นเย็นกับรับโทรศัพท์ตกแตกมันโยม ว่าแม่นธรรมะก่อนนอนนี่เป็นธรรมะกล่อมนอนพุ่นนะ ฉะนั้นแต่คนทุกวันนี้ก็ประมาทโยมประมาทจังไดชีวิตไก่สิมวยจังไดอวยหาวัดเพิ่นว่า จังไดหาม่นพระนางเฮือนบัดโล่งตั้ง โล่งบ่ตั้งบ่เห็นหน้าพระหน้าสงฆ์นั่นเป็นการบ่งบอกถึงความประมาท โดยเฉพาะคนทุกวันนี้ประมาทกันเยอะนะโยมนะหันหน้าให้หนังหันหลังให้วัด ประตูวัดเปิดคนไม่มาเกิดในวัด แต่ประตูคุกปิดคนดันไปติดตารางกันเยอะมาก อาตมาภาพเทศไปเทศมาเขานิมนต์เขาถูกมาหาเถื่อโยมนิมนต์เขาคุกมาหาเถื่อนะ เมื่อไปเทศดาเขาจับเขาคุกเลย เขานิมนต์ไปแสดงธรรมในเรือนจำโยม ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ไปเมื่อเราหาเถื่อ ว่าแม่นว่าเขาง่ายๆได้โยมโทรศัพท์เพิ่นก็บ่เขา ย่ามเพิ่นก็บ่เขา เงินเพิ่นก็บ่เขาโยมไปได้แต่โต แต่ใส่จีวรกับสบงไปอยู่ดอกว่า แต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงที่บรรยายธรรมในอุพานต่างสามด่านสามเครื่องสแกน ยามผ่านเครื่องสแกนแรกแล้วเจ้าหน้าที่มันก็สิมาคนนั่นคนนี้เฮามันยานเฮายังเข้าไปในคุก เสร็จแล้วก็เดินผ่านเครื่องสแกนสองเจ้าหน้าที่มันก็จะมาลูบนั่นลูบนี่ลูบจนข่อยมีอารมณ์แม่โยม บ่แม่นผาอิฐผาปูนเด้อข่อยว่า บ่แม่นพระอรหันต์เด้อหันอยู่หันซ้ายหันขวาข่อยว่า โอ้กว่าจะเข้าไปถึงที่แสดงธรรมได้นี่ผ่านตั้งสามด่านสามเครื่องสแกน พอเข้าไปหอดที่แสดงธรรมแล้วโอ้ตกใจมากโยม นักโทษที่มาฟังเทศน์วันนั้นไม่ยิ่งหลายกว่าผู้ชายไม่โยม เราไม่ยิ่งก็ไม่ได้คนหน้าตางามงาม มันก็เลยทำให้นึกถึงคำที่คนโบราณท่านพูดเอาไว้ว่าประตูวัดเปิดคนไม่มาเกิดในวัด นี่วัดของเฮาเปิดประตูไว้24 ชั่วโมงเลยนะแต่คนก็บ่ค่อยเข้าวัด แต่ประตูคุกปิดคนดันไปติดตารางกันปิดบ่หูเจ้าเขาได้สั่นโยมแต่มันก็ไปแออัดยัดเยียดกันเยอะมาก มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคำว่าวัดกำลังจะร้าง ทุกเมื่อเนี่ยหาพระหาเณรมาอยู่ยากโยม บางวัดก็มีองค์เดียวพอได้เหี่ยวใส่วัด บางวัดก็มีสององค์พอได้ปลงอาบัติเพิ่นว่า บางวัดก็มีสามองค์พอมีหมู่เมืองโทรทัศน์เพิ่นว่า องค์หนึ่งเล่นไฟแดงองค์หนึ่งเล่นไฟน้ำเงินองค์หนึ่งเป็นกรรมการเวลาเถียงกันเพิ่นว่า ว่าสิเป็นกำพร้าบ่มีสักพระสิมานอนมาอ่อนซ่อนท่ายกไรแต่ง่วเขามาเลี้ยงเพิ่นว่า บ่แม่นท่ายกบ้านนี้ดอกโยมพูนแถวภูขาอาศัยว่าเจ้าของเป็นท่ายกเอางัวไปเลี้ยงเซย เอาน้ำวัดนี่มาให้มันกินพร้อม นี่ก็คือวัดกำลังจะร้าง ส่วนตารางกำลังเจริญโยมทุกวันนี้คุกตารางเนี่ยมันเจริญมากเลยนะ สำหรับขังคนรวยเนี่ยก็มีแล้ว ติดแต่ในน้ำในสื่อสื่อแต่โตเจ้าของผลอยู่เฮือนผล นอนตีพุ่งเปิดแอร์อยู่เมืองทรทัศน์ หมอลำซิ่งหมอลำเพลินกำลังรุ่งโรจน์ ระวังไอ้คนสมัยใหม่กับคนทุกมือนี่ คนทุกมือนี่ระวังไอ้มันว่าฟังเทศก็ฟังล่ำส่วนมากมันสิไปฟังหยังโยม ส่วนมากมันก็สิไปฟังล่ำแล้วเต้นนาหานได้มันว่า มาฟังเทศเต้นนาธรรมะหลวงพ่อกตาลปัตตีหัวติมันว่า นี่ผู้ขายางเขามาเห็นแต่แม่ใหญ่คนหนึ่งเรายื่นฝอนอยู่คนเดียวนะโยมฝอนนี่ดอก ให้เราคนใดล่ะ แม่สีบอกโอ้คุณมวนก็มูขัดแถบไปวะ มาแต่มีหมอลำบอแมนเพราะแต่เขาเปิดเครื่องแล้วก็เต้นหย่อนอยู่คนเดียว หย่อนแยะหย่อนแยงอยู่ นี่โยมหมอลำซิ่งหมอลำเพลินกำลังรุ่งโรจน์อุโบสถกำลังโศกเศร้า ทุกวันนี้จะหาพระหาเณรนี่มาบวชนี่ยาก พระก็มีแต่พระบริษัทโยม คือบริษัทเขากำหนดให้บวชเท่านั้นวันเท่านี้วันพอถึงเวลาก็ต้องสึก ถ้าเจ้าบ่สึกก็ไล่ออกจากงาน อย่างเก่งบริษัทเขาก็กำหนดเพียงแค่7 วัน 15 วันเท่านั้นแหละ ไม่เหมือนคนสมัยก่อนนะโยมนะจะบวชแต่ละทีนี่ก็ให้มันได้1 พรรษา โยมพอถ้าโยกเคยบวชบ่ จะพรรษา โอ้พรรษาเดียวเห็นไหมคนสมัยก่อนอย่างน้อยนี่ก็ให้ได้มัน1 พรรได้สัก1 พรรษาบวชเข้ามาแล้วจะได้รู้นะรู้โม ซึกออกไปก็จะได้เอิญทิศเอิญจ้าน ทิศนี่ย่อมาจากบัณฑิตแปลว่าผู้รู้จารย่อมาจากครูบาอาจารย์บ่แม่นจานใส่เข่าได้โยม แต่คนทุกวันนี้โยม7 มือมันก็ซึกสับ ซับพี่มันก็ยังของประทันใดอันข่าวหมูหกโต้นี่ซึกไปก็ยังใจหนีว่าท่านเมื่อสั่งปุลังคน นี่มีแต่พระบริษัทเนรบริษัทหมอลำซิ่งหมอลำเพลินกำลังรุ่งโอโลดบูอุโบสถกำลังโศกเศร้า โดยเฉพาะคนบวชทุกวันนี้มันก็มีข้อแม้เจ้าบ่จางหมอลำให้คอยนี่คอยบ่บวชได้มันวะ แม่นบ่โยมเขาบ่ได้รถแห่เนี่ยมันบ่บวชได้มันวะ มันมีการต่อรองพร้อมเด้ นี่ก็เลยมีแต่พระบริษัทเนรบริษัท ไม่ได้บวชด้วยจิตศรัทธาจริงๆ แต่บวชเป็นตามประเพณีเฉยๆคนสมัยก่อนเนี่ยเขาบวชเข้ามาเพื่ออะไรโยมเพื่อจะได้อาศัยได้เรียน แต่ก่อนโรงเรียนก็อยู่ในวัดนะโยมนะโรงพยาบาลก็อยู่ในวัด แต่ทุกวันนี้โรงเรียนโรงพยาบาลเขาก็ออกนอกวัดแล้ว เพราะคนไม่ค่อยเข้าวัด นี่ อุโบสถกำลังโศกเศร้าขี้โบกขี้เหล้ากำลังสู้ซ่าเพิ่นว่าผู้คนจะขาดความเมตตาจะเข็นฆ่าซึ่งกันและกัน เสียงปืนกำลังจะท่วมท้นเสียงสวดมนต์กำลังจะสูญสิ้น สายเลือดจะนองแผ่นดินเพราะผู้คนขาดศีลขาดธรรม เพราะยุคสมัยทุกวันนี้เป็นยุคเกษตรกรรม ยุคอุตสาหกรรมยุคเทคโนโลยียุค so sexy information ยุคพระซิ่งเณรบุหลวงปู่นักเลงคุณครูซาดิสลูกศิษย์ซาตานอาจารย์อาจมก็ชอบไปคุกอยู่กับกามารมณ์จมอยู่กับอบายมุขเลยไปคุกอยู่กับอวัยวะเลยไปกองอายะในคุก ยุครักสนุกมันก็จะทุกถนัดยุคเข็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นขี้วัวเป็นขนมเค้กประมาณ นี่โยม มันตรงกับคำทำนายที่พระพุทธเจ้าท่านทำนายเอาไว้แล้วว่าถ้ายุคไหนสมัยไหนคนห่างจากวัดจากวาจากศีลจากธรรม ปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น พุทธเจ้าเพิ่นทำนายว่าจังไดโยมทางเข้าคุกจะสะอาดเกินคาดหมาย ทางเข้าวัดจะกลับกลายเป็นป่าเสือหินจะลอยขึ้นเหนือน้ำเป็นดั่งเรือ สุดเหลือเชื่อเพราะน้ำเต้านั้นจมลงเกลือจะเหม็นหนอนจะขึ้นจนน่าเศร้า หมาหัวเน่าส่งกลิ่นหอมคนตอมไหล ค่าของเพชรก็จะเป็นดั่งเม็ดทราย หาความหมายค่าของคนจะไม่มียุคผู้ชายจะไว้ผมเพียงศอก ส่วนผู้หญิงจะตัดออกสั้นจุดจูพนะเด็กนักเรียนจะออดอ้อนขอสอนครูหน้าอดสูเหลือทนคนขาดธรรม นี่โยมท่านทำนายเอาไว้มันเกิดขึ้นจริงและในยุคของเรา ก็คือยุคไหนสมัยไหนคนห่างจากวัดจากวาจากศีลจากธรรมสิ่งเหล่านี้นี่มันจะเกิดขึ้น ฉะนั้นบุญประจำอาทิตย์ก็คือวันพระ อาทิตย์หนึ่งก็สิมีวันพระอยู่มื้อหนึ่งนั่นแหละ เปิดโอกาสให้โยมได้เข้าวัดฟังธรรมรักษาศีล เห็นบอกถูกวันพระวันศีลพระบังกสิตีของตีกอง มุยมุยของสังโฆเปล่าทำความดีย่ำวันศีลวันพรบาปบุญให้หวนหูพนะ พวกมูย่าคู่เจ้าปฏิบัติธรรมเพียรพรำเป็นผู้นำทรงให้จิตใจได้ผ่องใสนี่ก็คือบุญประจำอาทิตย์ และประการที่สามโยมก็คือบุญประจำเดือน บุญประจำเดือนคือบุญเอียงย่อม อาตมาภาพนี่ไปแสดงธรรมมาเกือบทุกภาคนะ ในประเทศไทยของเราแต่บอกกล้าไปภาคหนึ่งก็คือภาคใต้ ย่านถือระเบิด เจ้าภาพเพิ่นจองเครื่องให้ละโยมแต่อาตมาภาพก็บ่ไป แต่ไปที่ไหนโยมก็ไม่เหมือนภาคอีสานเรานะ โดยเฉพาะคนอีสานของเรานี่หายใจเข้าก็บุญหายใจออกก็บุญ โดยเฉพาะคนอีสานนี่ท่านจะเอาบุญนี่มาผูกไว้ทุกเดือนทุกเดือน เปิดโอกาสให้โยมได้ทำบุญ ในหีต12โยม ก็คือ ประเพณีการทำบุญ12เดือน บุญเดือนอ้ายบุญเขากำบุญเดือน2บุญคุณล้านเห็นบ่ เดือน3บุญเขาจีเดือน4บุญพระเวท5กับสงกรานต์6กับ วิสาขะ7กับบุญช่ำหะ8กับเขาพรรษา9กับเขาประดับดิน10กับเขาสาก11กับบุญกับ11กับออกพรรษา12กับบุญกฐินนี่ท่านจะเอาบุญนี่มาผูกไว้ทุกเดือนทุกเดือนเปิดโอกาสให้โยมได้ทำบุญ นี่ท่านเรียกว่าบุญประจำเดือน ส่วนบุญประจำปีล่ะโยม บุญประจำปีก็คือ เช่นวัดวัดหนึ่งจัดให้มีงานประจำปี จัดทุกปีอย่างเช่นวัดพระธาตุพนมเนี่ยโยมเพิ่นก็สิจัดงานนมัสการพระธาตุพนมเป็นงานประจำปีของเพิ่นเลย คนหลายหลายผู้ขาไปมาบางเดือนที่แล้ว หรือแม้แต่วัดหลวงพ่อไร่ขิงวัดหลวงพ่อโสธรวัดพระพุทธชินราชก็ตามหรือว่าวัดใดวัดหนึ่งจัดให้มีงานเป็นงานประจำปีนี่เพิ่นก็จัดว่าเป็นบุญประจำปี ประการต่อมาบุญกรณีพิเศษบุญกรณีพิเศษคืออย่างโยม ก็คือเราปรารภเหตุจัดขึ้นในกรณีพิเศษ บ่สิเป็นงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ก็ตามหรือแม้แต่งาน ศพก็ตามหรืองานทำบุญอุทิศส่วนกุศลก็ตาม นี่ท่านจัดเข้าว่าเป็นบุญกรณีพิเศษ เหมือนบุญนี้แหละที่ลูกหลานญาติพี่น้องของคุณพ่อโฮมคุณแม่สานี่ได้ตั้งกองการกุศลขึ้นเพื่อที่จะทำบุญฉลองอัฐิเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านบ้าง ถามว่าต้นกำเนิดของการทำบุญอุทิศจริงๆนี่มันมีมาตั้งแต่สมัยไหน มันก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนั่นแหละโยม